กับตัวเองหลายครั้ง ว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกว่า นี่เรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ของการแอบรักเขาเหรอ แอบชอบเขาเหรอ อยากเรียนรู้เขาใช่ไหม Page of Swords เริ่ม ย้อนไป ณวันที่ได้คุยกัน ณวันที่ได้สนุกสนานร่วมกัน มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขานั่นคือสิ่งที่เขาคิด และด้วยไพ่10เหรียญเนี่ย มันก็บ่งบอกถึงไพ่ของความรักแบบมั่นคง พร้อมกับไพ่4ไม้ ก็คือไพ่ของการลงเอย ถ้าอ่านกันเป็นแบบ เริ่มจาก พาร์ทใช่ไหม การเริ่มต้นเรียนรู้กัน เหมือนกับเรียนหนังสือ ณ วันนั้น จากผ่านตัวงานหรือผ่านการคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จนมาระยะหนึ่ง present ปัจจุบัน 10 เหรียญคือความมั่นคงในเรื่องของตัวงาน การเงิน ที่เชื่อมโยงกัน ในเรื่องราวของความรู้สึก ที่เหมือนกับเราเป็นครอบครัวกันเหรอ ทำไมเราถึงได้รู้สึกถึงกันมากขนาดนั้น ต่อด้วย future ก็คือสี่ไม้ ความเป็นครอบครัว การเป็นคนรัก ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน เหมือนกับเป็นการสร้างบ้านใช่ไหม เราจะต้องมีสี่ไม้ มั่นคง เสาหลักมี นี่คือภาพที่เขา ตอนนี้เขาคิดอยู่ ในหัวเขาเลย